ดอกไม้สีแดงในคืนจันทรามันส่องลงมาทำใจฉันแทบละลาย อาจเป็นดอกไม้ธรรมดาของคนทั่วไป แต่สำหรับฉันพิเศษกว่าสิ่งใด ความเหงาเดียวดายหลายคนเดินผ่าน ไม่มีใครมาทำให้ฉันสนใจละลาย แต่มีเธอเพียงคนเดียวที่ฉันตามหา ไม่มีคำลาในใจฉันอีกต่อไป
เธอเป็นคนที่ฉันนั้นเฝ้ารอเหมือนดอกไม้บานรอบ3 ปีบางทีแค่เพียงแค่เฝ้ามองท่ามกลางดอกไม้ยามราตรีเวลาที่มีก็เข้าผ่านมีอะไรเข้ากันเหมือนเถ้าถ่าน ทุกความรู้สึกไม่หวนหาเพราะเธอเป็นคนที่ดีกว่าทุกสิ่ง อย่างที่ผ่านมาฉันอาจไม่ทิ้งแค่เพียงผ่าน Just คนที่ผ่านตา I will make it for you จบลงด้วยบาร์และจะลืมคำที่จบลบลงด้วยบาร์ 'Cause ในความรู้สึกมัวมนในตัวฉันมีคนอยู่เหนือคุณค่าทุกอย่างคือเธอไงบนหัวและในสมอง Again ที่คอยละเป็นเหมือนกับดอกไม้ที่คอยดมจาก butterfly เมื่อก่อนเคยโดดเดี่ยวมานานจากความรักและอยากจะเก็บไว้ไม่ต้องการคอยใจพัก